จำกัดพูดถึงละครหน่อยจบไปหลายคนก็มีแบบเอาพูดง่ายสาปส่งอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับดีใจดีใจที่ทุกคนอินครับเพราะเรารู้สึกว่าทุกนักแสดงทุกคนรวมถึงทีมงานทุกๆทุกๆฝ่ายเลยก็คือตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ก็ คนดูอินก็ดีใจครับ
ค่ะคือทราบว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันก่อนเนาะการจบครั้งนี้เรารู้สึกไงบ้างคะที่แบบตัวละครตัวนี้จบคือเราเล่นเองอะจบแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ อันนี้ในมุมมองของผมเองนะไม่ใช่มุมมองของตัวละครนะผมรู้สึกว่า มัน ก็เวรกรรม ผมมองแบบนี้ก็เวรกรรมก็ทำอะไรก็ได้แบบนั้นผมรู้สึกแบบนั้นนะ
ค่ะคือสะสมแหละ
ผมว่ามันก็สะสมกับที่ภูมิเล่ทำอ่ะ
อ๋อ
ก็ทำครอบครัวเขา เละซะขนาดนั้น
ค่ะคือแต่ว่าเรื่องนี้คือใช้ร่างเยอะมาก คือหมายความว่า love scene ซิกแพคซิกใจอะไรเงี้ย
อ่าก็ อาจจะมี love scene ที่เยอะกว่าเรื่องอื่นแล้วก็กลายเป็นเหมือนผู้ชายคนเดียวที่เล่น love scene ในละครเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็เลยอัปเดตต่อว่าแม่หยัวไปถึงไหนแล้วเออ
ไม่อยู่อ่ะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ
อืมค่ะ
ใกล้เปิดกล้องแล้ว
เห็นดาวีเขาบอกว่าต้องไปไหว้
ไปรำไปอะไร
เอออะไรเงี้ยเรายังไงบ้างเอ่ย
อ่าใช่เห็น อ๋อของผมไม่ได้ไปแต่ว่าก็ฟิตหุ่นนะครับฟิตหุ่น
อ๋อเป็นหุ่นช่วงหนึ่งที่บอกงานเปิดตัวหลายคนเป็นห่วงว่าฟิล์มแบบผอมไปหรือเปล่ามันแบบ skinny ไปอะไรเงี้ยเออ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผอมไปนะครับ
ค่ะ
คือด้วยความที่อย่างนี้ดีกว่าผมต้องอธิบายว่า คือเราแค่ออกกำลังกายหนักแต่ว่าเรากินครบ3มื้อเรากินอิ่มทุกมื้อเพียงแต่ว่าเราแค่ควบคุมสารอาหาร
อ่า
เราแค่ควบคุมการออกกำลังกายที่มันหนักขึ้นเพื่อสร้าง body ให้มันเข้ากับ character รวมถึงให้มันสวยงามเพื่อสำหรับแม่หยัวโดยเฉพาะครับ
ค่ะก็คือยืนยันว่ามีแรงในการถ่ายเลย
มีแรงครับมีแรงมีแรงมากเลยครับผม
เออแล้วตอนนี้อ่านบทฟิตหุ่น
เห็นไหมวันนี้ ฟิตหุ่นครับอ่านบทครับแต่ว่าวันนี้ก็
ค่ะ
ฟิตเพื่องานนี้คอนเสิร์ต
ค่ะก็คือเริ่มถ่ายตอนไหนคะ
น่าจะสักกลางปีครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดือนไหนแต่ว่ากลางปีนี้จะเริ่มถ่ายแล้วทุกคน น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอกันดูอยู่ใช่ไหม
ใช่รอดูซิกแพคจ้ะ
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
อยากดูก็มีให้ดู
เออค่ะเอาล่าสุดเลยเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สดอะไรเงี้ยที่แบบพี่ฟิล์มแบบงอนแฟนคลับหรือเปล่าที่มาถามแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะในงานอ๋อ่
ไอ้ ครับผม ครับผม อาผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วหมายถึงว่าในการที่เราจะเป็นเพศไหนเราจะชอบอะไรคือโลกเรามันเปิดกว้างไปแล้วอ่ะคือมันก็แค่รู้สึกตลกเฉยๆว่าเอ้ยก็ยังมีคนถามแบบนี้อยู่หรอคือผมรู้สึกว่าเรารู้จักกันเราไม่ได้มานั่งโฟกัสแล้วว่าเฮ้ยคุณชอบเพศไหนเราชอบเพศอะไรแล้วเราเป็นแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีผมรู้สึกว่าใครชอบแบบไหนใครเป็นแบบไหนถ้าเรารักเขาอ่ะ แล้วเราเขาเป็นคนดีอ่ะแค่นั้นมันก็พอแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าโลกนี้มันเท่าเทียมกันหมดแล้วผมไม่ได้มานั่งโฟกัสตรงนี้แล้ว
แต่ไม่ได้งอนไม่ได้แบบ
ไม่ได้งอนครับไม่ได้งอนคือจริงๆอ่ะผมต้องบอกว่า
วีดเวียงอะไรนะคะ หน้าฟิล์มนิ่งๆไงหลายคนแบบ
คือผม
หลายคนก็เลยแบบ
เออแต่
มาถูกมองแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วหมายถึงว่าเป็นไม่เป็นอะไรแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็เคยพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่า <laughs> ผมเป็นผู้ชายผมก็เคยบอกนานสัมภาษณ์กี่ทีก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ถูกถามบ่อยครั้งเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ก็ยังถูกถามอยู่ผม ตั้งแต่ช่วงแบบ อุ้ยช่วงมัธยมก็มีคนมองว่าแบบนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังมี
อืมแล้วทีนี้เวลาเราจะขึ้นไลฟ์เราจะเกิดความรำคาญไหมว่าคอมเมนต์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกบ่อย
ก็มีทุกไลฟ์นะครับ ก็มีทุกไลฟ์เลยก็ไม่ได้รำคาญแต่ก็แค่แบบ ยังมีคนไม่รู้หรอหรือว่าแบบ เรา บางทีผมแค่รู้สึกบางเรามานั่งตัดสินกันว่าแบบเฮ้ยเป็นเพศอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืมหรือว่าเอ๊ะฟิล์มจะแบบเปิดตัวแบบสาวเลย
คน
ๆ
จะได้แบบ
จะได้แบบจบอะไร
เออ
การันตีไปเลย
อย่างนี้
โอ้ยถ้าเปิดตัวเดี๋ยวเห็นเองครับ
แล้วปีมังกรไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้โหงานช่วงนี้งานแน่นเราเปิดตัวงานก่อนได้
อ๋อ
เปิดตัวงานดีกว่าเนาะ
ไหม เปิดตัวงานดีกว่าแม่หยัว
ค่ะ ได้อยู่
ผมฟิตเต็มที่ผมอยากให้ดูเรื่องนี้ดีกว่าแล้วก็มีเกมรักปาฏิหาริย์อีก ช่วงนี้ปีนี้งานก็แน่นก็อยากให้ทุกคนโฟกัสที่งานผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น เรียกว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็รู้สึกว่าภายในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ กับงานของเรา
แต่โล่งอกโล่งใจแล้วเนาะบอกไปเรียบร้อยแล้วในไลฟ์
ใช่ครับในไลฟ์ก็ถ้าใครได้ดูผมก็บอกว่าผมเป็นผู้ชายนะอะไรแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มเดินไม่ทัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ